ดีครับผมพังพอนครับ นี่วันนี้เรามาเดินระบบน้ำนะสวนพี่หลวงปิ้งลำไยคริสตัล แปลงนี้นี่เป็นพันธุ์สีม่วงไข่ไก่ทั้งหมดนะครับ250ต้น นี่คือภาพบรรยากาศนะครับในกลุ่ม อะไรครับพี่ก็มาช่วยจากสิงหนครนะ นี่มาเดินระบบน้ำนะครับวันนี้หลังจากที่ว่า ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแล่การวางระบบน้ำนะครับผมสำหรับพื้นที่แปลงใหญ่ นี่ครับนี่วางระบบน้ำนะ
ไม้เลยแก้วถ้าว่าที่ต้องรอยแม่นั้นเราหยอกมันนี้ เราลากไปตรงกว่าชุดตึงเราตัดได้แล้วเราลากมาปนี้มันไม่นัก
อาจารย์
กลิ้งแน่นอนแหละกลิ้ง
แล้วแปลงอีกอันนึงอะต่อซีเมนต์ตรงเลย
กลิ้งไม่เดินจังวะ ในถุงมีอะไรบ้าง ไม่กว่ากลิ้งไม่เดิน
ในถุงมีอะไรบ้าง
นะ ถึงกับเราไปเจอไอ้ตามเราที่ตามกับป้าเนี่ย
ยังจบกันยัง
พอเลื่อน
สวัสดีครับ
ฮะ
บ้านใครอะลังนู้
ฮะ
ลังนู้บ้านใครอะ
ลูกบ่าวไปทางไหน
ลังไหน
ไอ้นุ่ย
อ๋อเขาจอดรถตรงหน้าบ้านนู้น
อัน
บ้านนี้เต็มเลยจอด
จอดได้ตรงนี้แต่ว่าต้องออกตัวเดียว
เนี่ยต้องจอดตรงไปกว้างกลางเนี่ย
นะเจีย
ตอนนี้กำลังใส่บอลวาล์วนะครับผม
เอาตะเกียเอาหนังใส่ผ้าไปซะผ้าไปซะ
น้ำครับน้ำ
101พอดี ได้เวลาขึ้นเตียงแล้วครับนะนี่นั่งมโนรารุ่งเป้ก้นๆกิน นะครับ เฮือยเลยเฮือยเฮือยเฮือย
ไม่เด็กเดียว
เฮือยเลย คือที่เม็ดแรงเพราะเดินไปรอบนี่200 เมตรนะครับ
เดินไปแล้ว
เดินไปเดินลบเดินไปเดินลบ 200 เมตรนะครับนะ
นี่แหละก็ไม่เอาแล้ว
ไม่เกือกเตยวะ
เฮือยเฮือยเฮือย ทำไรเจ็บ ขุดหลุมนะครับนี่นี่หลุมในหลุมมันยังไรมั่งเลยดิ นี่ในหลุมนี่ยังไรมั่งเนี่ย ว้า ตีนหมูเปล่าๆนี่เมนูอะไรนี่เมนูนี้
กาหมูตุน ยาบ่เกี้ยว
อ๋อนี่นะครับกองทัพ เดินด้วยท้องนะครับนี่เราเสร็จจาก ขุดหลุมกันแล้วนะ
กาหมูตุนยาบ่เขียว
ถึงนี้เมนูต่อไป
หมู
อันนี้เมนูต่อไปนะครับอะไรเนี่ยเมนูนี้
เครื่องในผัดพริกไทยดำ
อ๋อเครื่องในผัดพริกไทยดำนะครับ นี่กี่เมนูวันนี้
กำลังท้องกำลังท้อง
อ๋อเสเมนูนะ
อันนี้
อ๋อแกงส้มปลาตอกเบ็ดเนี่ยนะ นี่นะครับ นี่สมาชิกมาเลย โอ้ไม่ก็กาหมูต้มยาก็ยาจีน นี่คือขึ้นเตียงนะขึ้นเตียง แต่นาคุณไม่ก็มา สักคนแก้วนะนาขึ้นได้นะ
นี่กองฟากครับ กองฟาก
นี่นะครับเดินมาจากในสวนนะนี่เดินมาจากในสวน
มาตัวนี้
เย็บจันเย็บจัน
ผมบอกเลยว่ากาหมูต้มยาจีน นะครับเมนูเสิร์ฟแล้วนะ นี่ฝีมือเชฟท่านได้ว่าตีนหมูได้เลยนะว่าเดี๋ยว
ขาหมูตุนยาหมอเขียว
ขาหมูตุนยา อยากเดินระบบน้ำมาแล้วครึ่งวันนะครับ
แต่ว่ากันน้ำพ้นตกเขาเด็ดพัก
นี่สระที่เราจะดูดน้ำไป ใช้ในแปลงนะ ทีนี้กำลังทดสอบระบบน้ำนะครับเอเวนะครับพร้อมทั้งวาล์วต่างๆ
แล้วก็เปิดอันนี้แล้วค่อย
นี่ test นะครับ test ตอนนี้กล้องงามไปเลยประมาณ25ตั้งได้นะว่ะ กล้องแรกเห็นว่า เครื่องจักรน้ำอยู่ชั้นโรงนะ แล้วก็มา ต่อลงไปนู่นมาก็8 เมตร ให้น้ำนะครับ ถึงนี้เลยที่ตั้งเครื่องจักรน้ำมันก็มาจันโรงเลย
เจ็บปักที่ครับ ปักที่เครื่องเราเป็นบ้านอยู่ใช่ มันจะดัน
โอ้ตั้งนูแอร์เวนะครับผม นี่ยังเหลือตัวกรองอย่างเดียวนะครับตมต
เครื่องดังไว้
ตอนนี้ปฐมมาเรือกนะครับดีดสปริงเกอร์แล่น้ำ
เปิดว่าวันกันเลย
ยกว่าวครับยกว่าว ไปแรกครับไปแล้วน้ำไปทั้งบึงแล้วไปแล้วครับแอร์เวนะครับ
เยอะเลยลุง
เรื่องว่าวเลยมันก็มา
กินดึกนั่นแหละบอกให้เจาะไอ้นั่น
ไอ้น้ำนักมาได้ เดี๋ยวมันจะมีไฟนี่ขึ้นไปกันได้เลยเนี่ย
นี่ก็คือสายไมโครนะครับกับบัวมินิสปริงเกอร์
อันนี้แบบนี้ ฮะไม่ใช่เลยนี่มันจะอันนี้ใส่เชือกต่อยนวล
นี่ก็คือ
อ้าวพิษอ่านไว้
เลยไม่เลยนี่
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้มีสองอย่างมันใส่ได้สองอย่างอันนี้
อันนี้ใส่เปลือก
อยู่ในขั้นตอนร้อยสายไมโครนะครับ
รูนี่เปล่าดีอะใช้ในรู พวกนี่ครับ
นี่นะครับนี่รอยไส้
เออเดี๋ยวว่างอยู่ ปฏิไปว่า
เอาเลยครับจำนั่นเลย
ใส่หัวพี่
นี่ใส่หัว
ใส่หลังนะ
ก็ไม่ต้องเท
นี่ใช่ว่าพี่ ใช่อันนี้ละ
ผมใช่แหละเดี๋ยวนู่น
อ๋อนู่นนะไม่มันได้ล็อกอยู่ไง
เราเจาะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะ สาย PE นี่ใช้กี่นิ้วพี่วัด PE 6 หุ่น ใช้สายไมโครหรือก็หัวมินินะครับ
นี่ก็
6 หุ่นนึงก็ต่อเมน2 นิ้วนะ
ไอ้ที่รัดอันล่างนั้นคือ เอาให้มันลงประมาณ5 นิ้วพอนะ คือที่ว่ามัดไอ้ปกเทศนี่ จากหัวใช่ไหมถึงมาล่างก็ประมาณ5 นิ้ว ก็พอแล้ว
นี่เจ้าสวนนะครับนะ เจ้าสวน นี่พี่อนุนนวลมณีนะครับตั้ง เดี๋ยวย้อนแสง ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่อนุน
ตรงนี้ประมาณ7 ไร่ครับ
นี่สวนพี่หลวงปิงนะเราเลี้ยงง่ายๆคือสวนพี่หลวงปิง
ประมาณ7 ไร่
7 ไร่นี่กี่ต้นได้ตั้งเม็ดตั้งปี
ประมาณ250 ต้น
ถึงแหล่งโนแหล่งนี้นี่เป็นอะไรครับผม
เป็นยางครับ
เป็นยางพาราเนี่ยนะ
ยางพารา
เอาถึงนี้ก็
คน
นึกพลือนี่นึกพลือ
นึกพลือกาตามก็ประมาณว่าตอนนี้ไม่ใช่ว่าพ้นมากระเสนะ คือดูตาม ภูมิประเทศ ผมว่าไอ้ลำไยคริสตัลนี่ นาแนวโน้มว่าน่าจะดี
ถึงก่อนหน้านี้ปลูกมั่งหรือไม่ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็ปลูกแล้วครับอีกแปลงนึงก็ได้รับผลแล้ว
แล้วไงว่าแปลงที่ปลูกมาแล้วได้กินแล้ววะนั่นเองนะ
ครับได้กินแล้ว
ได้กินแล้วถึงไงย่างก้นมาถามเสือมากๆครับ
ก็ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันกันเลย
เฮียแปลงนู้นที่ออกผลแล้วย่างกี่ต้นได้ตอนนี้
แปลงออกผลแล้วก็ประมาณ50 ต้นครับ
นะครับ
ประมาณ50 ต้น
กี่ไร่ได้จานนู้
ประมาณหลายวะ
นั่นแปลงที่หนึ่งนะ
ครับ
ปลูกมากี่ปีเลยแปลงที่หนึ่ง
ปลูกมา2 ปีครึ่งก็เริ่มเป็นแล้วแต่ว่าผมคิดว่า ตุลานี้น่าจะ เกือบหมดตรงนั้น
เป็นเมื่อทุกต้นนะ50 ต้น
ตุลานี้ก็หมด
ถึงนี้แปลงนี้กี่ต้นครับ
แปลงนี้250 ต้นก็ต้นกล้า ตั้งแต่พอมาเล็ดน่าจะประมาณผมคิดว่าตั้งวันนั้นประมาณ ปีครึ่ง
อ๋อแต่เลี้ยงไว้นี่นะ
ครับเลี้ยงไว้ปีครึ่งแล้วก็เอามาลงแปลง ไม่ต้องตำยามาก
เลี้ยงว่าพอเลี้ยงปีครึ่งนี่ก็เหลือประมาณสัก2 ปีเลยนี่นะ
ครับประมาณไม่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง2 ปีแปลงนี้
คือเราหมุนให้มันใหญ่หรอกนี่
ให้มันใหญ่
พอใหญ่ก็มันก็มา ออกแล้วนะ
ครับ เราก็ปลูก6 6 คูณ 6ครับ
ระยะว่ากูนกนะ
6 คูณ 6แต่ว่า6 คูณ 6ของเรานี่เราแต่งให้มันต้นมันต่ำ นี่พอว่าเดินโทน้ำเสร็จเราก็หนุ่มเลยครับ หนุ่มต้นหนุ่มต้นพอหนุ่มต้นปั๊บรากไม่ทันอยู่ตัวเราก็อัดน้ำไม่ถึงแล้วก็มันแตก แตกแน่แตกแน่จากนั้นเราก็
ไหนลองเดินไปเทียบกับต้นนู้นเลยดิพี่
ครับ
โอ้เลยตอนเด็กลงมาก็อาจารย์ไม่แรงได้หรอกนี่ลุ่มนี่ขุดกันเลยครับผม
แมคโครกับผม <laughs> รถกับแมคโคร
นี่นะตอนไม่ก็มาลุ่มแกขุดกับแมคโครไปของแกจ้าแมคโครเลยก็
ครับ
นี่อะไรโคนไม่ก็มา
กี่ไก่ต้นละ สอบ
อ๋อขี้ไก่ต้นร่มนะนี่ต้องลุ่มกับขี้ไก่อย่างเดียวใช่ไหม
แกลบด้วยกับแกลบ
อ๋อขี้ไก่เก็บต่างหากกัน
แกลบต่างหากด้วย ครับ เพราะว่าดินวันก่อนตอนกลบหลุมมัน ฝนมันตกไม่หยุด น้ำมันเลยขังพอน้ำขังเราว่าดินตรงนี้ก็มันแน่นทั้งฮิตดินจะลาง เราก็เลยเอาแกลบร่องไปก่อน
นี่ถ้าเปรียบกันแล้วว่าดินไม่ค่อยดีนะเพราะดินร่องดองเหมือนกันนี่กันนี่
แล้วก็เราก็ ดินไม่ดีกับดินไม่ดีดินตรงหน้าตรงนี้ถ้าไม่ก่อนตรงนี้เป็นตรงหน้า
ไม่ได้ดูผมมีอะไรเปล่านู้กับยางนู้
เปล่าครับ
นัวนู้แต่เก๋ๆนู้กับนู้เลยแต่
ครับผม ครับเนี่ย
นู้เลยแต่กล้วยยืนนู้อันมาเลยกล้วย
น้าไม่มีน้ำยางเลยครับน้าไม่มีน้ำยาง
เลยแต่ ไม่ก็ว่ายางทองมาปะนั่นนี่ดินร่องดองเหมือนกันพอดูคนต่อกันเละตุ้มเป้นะ
ครับนี่ก็ตรงนี้ถ้าว่าไม่ขุดอัน ลูกไม่ได้
อ๋อคือน้ำมันซับ
น้ำสับกับน้ำสับ
นี่แกทำเป็นโรงเป็นนี่ไว้เพ่นนะครับนะ
ครับผมก็ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเราว่าตรงนี้ดินของผมมันสลุป พอสลุปปั๊บถ้าเราขุดทีเดียวอะน้ำมันจะไหลลงไปข้างหลังหมด
อ๋อ
พอไหลไปข้างหลังหมดเราทำผือก็ได้ให้น้ำล็อกอยู่เป็นล็อกเป็นล็อก
นี่คือแหล่งหาปรับเลยถึงกักน้ำเหมือนกัน
ที่ล็อก ครับ แต่ตัวนี้เราไม่ใช่นะน้ำตรงนี้เราไม่ใช่
ครับ
เราใช้น้ำตรงอื่นมาใช้
ใช้น้ำในสระนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำในสระกัน
ครับ ใช้น้ำในสระแล้วก็เอามาเลี้ยงตรงนี้
นี่ไกลๆกับกล้องใช้ไก่อะไร
อ๋ออันนี้มาก็ไปใช้ปลาแกบอกผมเลย
เอาไว้ใช้ปลาก็เอาไว้
เวลามาที่หลังก็มาก็มาตบไปเลย
นั่นนะครับ นี่กองไว้ใจเป็นไปเลย
นี่นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลกันแล้วนะครับนะเพราะว่าพอแปลงนูออกลูก
ครับ
ไอ้แปลงที่หนึ่งนู่นนะเราไม่ได้ไปใต้ตั้มที่นะครับนี่เรามาแปลงนี้
ไม่ได้ไปได้ วันนี้จุกไปไม่ทันเลยน้องทุกคน
นี่พี่หลวงก็ย้อนเลย นี่ก้นย้อนนะครับนี่ ย้อนขึ้นนะ
นั่นนะ
ย้อนขึ้นนะ
ครับ
นี่ย้อนอยู่หลายปีไหมอาจารย์
ไม่เชื่ออยู่2 ปี
อ๋อทิ้งใจเชื่อ
ก็ พาไปกินโลก พาไปกินโลกพอกินโลกเสร็จแล้วก็ขีดอีโลก โลกถึงกับผมว่าตาอีปลูกสือตอนนี้เลยวันนั้นสือตอน600มาลงไว้ตีหนูช่องราย 6-70 ตอนถึงปอดปลูกได้2 ปีเป็นลูก มันใจตีนี่ ก่อนยางเลยครับ
นี่อันนี้เอาจริงอ่ะทีนี่เอาจริงนะครับเอาจริง
นี่
เอาสวัสดีครับอาจารย์
ไม่วัดดีไม่รอดเลย
เดี๋ยวอาจารย์นี่ปล่อยพันอะไรอาจารย์
ไปเข้าหลาม
ปล่อยข้าวหลาม เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยดูได้วิวข้างหลังอาจารย์ไปเกาหลามพันเกาหลามกาแดงเนี่ยนะ
กับแดง
นี่คือที่อาจารย์ทำเหนียวหลามใช่ไหมครับ
ไปทำเนื้อล้ำที่ดีการ์เด้นวันที่30ถึงวันที่3
อ๋อถึงนี้
หาดใหญ่หาดใหญ่
ฮะ
ดีการ์เด้นหาดใหญ่
ถึงนี้ปลูกไว้กี่ไร่อาจารย์ปลูกไว้กี่ไร่
ประมาณ10 กว่าไร่
5 เมตรกองเชียร์นะครับกองเชียร์กองเชียร์นะครับ
โมหวนพี่
โอ้ยกองเชียร์กองเชียร์พี่ครับ นี่นะครับหลังจากติดต่อเสร็จเลย เย็นย่ำนะ นี่เป็นหัวรำเลยนะครับ เย็นย่ำ
ปิดว่าวอยู่ไอ้บ้าว
นี่มาเลยที่เปิดว่าวเลยนะ
พูดนั่นกัน แล้วตัวลูกยอมเขายอมรับอ่ะ ถ้าเป็นหัวเป็นไรกูบอกคนขึ้นล้าน ผู้ร้านตักดิ้นตอนนี้ขึ้นล้านอย่างไรกูตายแน่ตายแน่ล้าน เนี่ยบอกว่าคนหลับต้องความรวมแรงรวมใจ เรื่องวันเราเห็นเราออกไปต่างกันเลย
ร่วมแรงร่วมใจนะครับของกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลา นี่นะครับนี่นะครับ นี่คือบรรยากาศ
มันเน้นไม่ค่อยสวยหยดเด้
เหมือนคนอีสานเลย
นะครับวันนี้ครับบรรยากาศเย็นยำนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องไม่มากกันน้อยครับนะ ในการเตรียมวางแผนการปลูกนะครับหรือวางระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนนะครับผมความสำคัญก็คือระบบน้ำ การให้ปุ๋ยต้นพันธุ์นะครับ นี่ก็วันนี้ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับนะ วันนี้ไปก่อนหวัดดีครับผม